รถสวยเข้าใหม่จัดไปเบาๆเลยนะคะ วันนี้ในราคาเพียงแค่ 1,590,000 บาทค่ะ ได้ขับ Mercedes-Benz C250 Coupe AMG รุ่นเกียร์ 9 Speed ไปได้เลยนะคะ แถมคันนี้ต้องบอกเลยว่าสเปคเทพนะคะ มาพร้อมกับภายนอกค่ะ เป็นสีขาวภายในเป็นเบาะสีแดงร้อนแรงแบบสุดๆเลยนะคะ มาในราคาเบาๆค่ะเพียงแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ค่ะ เป็นปี 2017 นะคะ มาพร้อมกับเกียร์รุ่นใหม่อย่างเกียร์ 9 Speed แล้วนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะเพียงแค่ 66,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถ้าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยไม่ถึงหลักหมื่นกิโลต่อปีเท่านั้นเองเลยนะคะ ถือว่าสภาพเนี่ยคือสวยเนียบเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ ล้อแม็กของเขานะคะ ก็เป็นสี bi-color ค่ะ เป็นลาย multi-spoke นะคะ ดีไซน์สปอร์ตจาก AMG นะคะ กระจกมองข้างคันนี้นะคะ ก็เป็นสีดำด้านบนนะคะ หลังคาก็เป็นสีดำแล้วด้วยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นทรงคูเป้แล้วนะคะ หลังคาของเขาจะมีความลาดเอียงจรดฝาท้ายกระโปรงแบบนี้ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกระจก frameless นะคะ หรือว่ากระจกไร้ขอบแบบนี้เลยนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียว แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package นะคะ ทั้ง 2 บานประตูอีกด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วย ducktail ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับ diffuser แบบปลายท่อคู่อีกด้วยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะคะ ขับรถออกไปได้เลยทีเดียว คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังมีระบบ Hand Free Access ค่ะ เวลาที่เราถือของเยอะๆนะคะ เราก็สามารถใช้เท้านะคะ เตะเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สำหรับช่องเก็บสัมภาระของตัว C Coupe รุ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นทรงแบบคูเป้นะคะ แต่ว่าการเก็บสัมภาระก็เก็บกระเป๋าใบใหญ่ ๆนะคะ ได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถคูเป้ราคาเบาๆอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ C250 Coupe AMG คันนี้นะคะ ได้เกียร์ 9 Speed ด้วยมาพร้อมกับสีขาวภายในเป็นเบาะสีแดงอีกด้วยนะคะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว รีบสแกน QR Code นะคะ มุมขวามือของผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ ราคานี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้ค่ะ เราก็ยังมีรถคันอื่นๆให้เลือกนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ www.benzk.com มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกว่า 200 คันกันเลยค่ะ และเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบค่ะ ขนาด 2,000 ซีซีนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 211 แรงม้าเลยทีเดียว และความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะคะอยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการขับขี่คันนี้เนี่ยมีความสนุกแล้วก็เร้าใจเลยใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าสภาพเนี่ยคือกริบมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวเบาะสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะก็คือยังใหม่อยู่เลยนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 66,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ ค่าเฉลี่ยต่อปีนะคะ วิ่งไม่ถึงหลักหมื่นกิโลเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ 3 ก้านท้ายตัดนะคะ ดีไซน์สปอร์ตจาก AMG หน้าจอนะคะ สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆ ได้นะคะ มี navigation วิทยุนะคะ สามารถต่อบลูทูธได้นะคะ เสียบ USB ได้ค่ะ แล้วก็คอนโซลกลางของเขานะคะ มาพร้อมกับลายคาร์บอน Kevlar ค่ะทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวช่องแอร์ค่ะ ก็จะเป็นแบบทรงกลมนะคะ ตัวแอร์ก็จะเป็นแบบ Air Two Zone แยกอิสระซ้ายขวานะคะ แล้วก็ Dynamic Select คันนี้ให้มา 5 รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ แล้วก็ด้านข้างของเมย์ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะคะ เบาะ Memory Package นะคะ มีมาให้ทั้ง 2 ฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลย แล้วก็คันนี้นะคะ ยังมีในส่วนของ Heads Up Display ด้วยกล้อง 360 องศาก็มีมาให้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยออปชันแบบครบครันเลยจริงๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถคูเป้สภาพดีๆอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นทรงคูเป้นะคะ แต่ว่าการใช้งานก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ อย่างตัวเมย์เองสูง 165 นะคะ ก็ถือว่านั่งได้สบายอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนตัวสูงกว่าเมย์เมย์ก็ว่าอาจจะอึดอัดไปสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าใช้งานได้จริงเลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ 2 ช่องนะคะ แอร์ด้านหลังก็มีมาให้ เครื่องเสียง Burmester ก็มีมาให้ถึงด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารคันนี้ค่ะ ดูโปร่งดูโล่งขึ้นนะคะ เพราะว่ามีหลังคาแก้วค่ะ ที่เป็นบานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เวลาเปิดเนี่ยก็จะดูโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตคูเป้ในราคาเบาๆอยู่นะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ได้ทั้งสีขาวเบาะแดงนะคะ แถมยังเป็นรุ่นใหม่อย่างเกียร์ 9 สปีดอีกด้วยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ กับในราคาเพียงแค่ 1,590,000 บาท แถมตัวรถคันนี้ค่ะ เป็นปี 2017 และเลขไมล์นะคะ วิ่งน้อยมากๆเพียงแค่ 66,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ราคานี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะช้าหมดอดของดีไม่รู้ด้วยนะคะ ราคานี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ